เริ่มนะครับ อย่าลืมติดตามภาพยนตร์สั้นเรื่องสานรักสานศรัทธาชา <laughs> โอเคครับเทคนะ อย่าลืมติดตามภาพยนตร์สั้นเรื่องสานรักสานศรัทธา ได้ทางช่องไทย พี บี เอส และสื่อสังคมออนไลน์เร็วๆนี้ครับ ครับชื่อกฤษดา คะสุวรรณ์นะครับกำกับภาพยนตร์สั้นเรื่องสานรักสานศรัทธาครับ เป็นภาพยนตร์สั้นเกี่ยวกับ พระสารนะครับจากต้นกกต้นผือนะครับซึ่งเป็นพืชที่ขึ้นตามท้องถิ่นของ หมู่บ้านในพื้นที่บ้าน บ้านอะไรนะบ้านอะไรนะ บ้านอะไร โอ้ยชื่อบ้านอะไร เทคได้ไหมเทคได้ไหม ครับเป็น ภาพยนตร์สั้นเกี่ยวกับ ประเด็นพระสารนะครับซึ่งเป็น พระที่ถูกสารเคลือบด้วย ต้นผือต้นกกที่ขึ้นตาม ชุมชนนะครับที่เขานำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เป็นหัตถกรรมชุมชนครับผมซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พระเอกนะครับซึ่งต้อง พิชิตใจยายของนางเอกให้ได้นะครับโดยโดยการไปหาต้นกกต้นไหล มาให้ยายของนางเอกตามเวลาที่กำหนดครับแล้วก็พระเอกก็ สามารถทำได้หรือไม่ก็ไปติดตามกันครับผม ขอฝากภาพยนตร์สั้นเรื่องสานรักสานศรัทธาด้วยนะครับเป็นภาพยนตร์สั้น กุ๊กกิ๊กตลกตลกนะครับ เกี่ยวกับชุมชนบ้านดงน้อยในจังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่ง ชุมชนนี้ผลิต พระ สารพระไหลนะครับซึ่งเป็นงานหัตถกรรมชุมชนแล้วก็เป็นพุทธศิลป์แล้วก็เราพยายามสื่อว่า มันสามารถเป็นพุทธบูชาได้ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ